รอให้แตกมันหน่อยนะ
รอมันแตกมันนิดนึงแล้วก็จะใส่ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ครูตั๊กมีเมนูมาฝากอีกเช่นเดิมนะคะเมนู แกงคั่วมะระใส่ปลาดุกนะคะแกงคั่วมะระใส่ปลาดุกเป็นเมนูที่ง่ายๆสำหรับ เมนูที่ทำทานที่บ้านนะคะมะระก็มีประโยชน์นะคะเป็น ยาก็ได้นะคะหวานเป็นลมขมเป็นยานะมะระเนี่ยค่ะ ลูกเบลอเลยการเลือกมะระก็เลือกมะระลูกใหญ่ๆขาวๆ เพื่อที่จะให้มันขมน้อยลงนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะครูตั๊กก็จะมาหั่นมะระก่อนนะคะแล้วก็เอาไปลวกกันก่อนค่อยจะไปแกงค่ะ ต้องทำในการลวกก่อนนะคะอ่ามาดูนะคะ อ่า เครื่องปรุงก็จะไม่มีอะไรมากนะคะก็จะมีนะใบมะกรูดอ่าพริก แกงคั่วนะคะน้ำตาลมะพร้าวพริกชี้ฟ้าแดงหอมกระเทียมคุณตั๊กจะโขลก ผสมกับพริกแกงเพิ่มอีกนะคะแล้วก็น้ำมะพร้าวก็คือหัวกะทิอันนี้หางกะทิตามด้วยที่นี่ปลาดุกคุณตั๊กล้างเรียบร้อยขาวเลยค่ะล้างด้วย น้ำอะไรค่ะแป้งมันนะคะแล้วก็น้ำเกลือ สี่ห้าน้ำล้างด้วยแป้งมันก่อนสองครั้งแล้วก็มาล้างด้วยเกลือแล้วก็มาล้างด้วยน้ำเปล่าอีกสองครั้งนะคะน้ำไอปลาดุกมันเลย สีแบบซีดนะคะเพื่อที่ให้เลือดมันออกไปหมดมันจะได้ไม่คาว
เราเราเคยทำในคลิปก่อนๆหน้านี้แล้วนะคุณตั๊กขอดูหน่อยขอดูปลาดุกอีกทีนึง
ค่ะ
นี่ไม่มีกระดูกใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะปลาดุกไร้ก้างค่ะ
อ๋อเราทำแบบไร้ก้างหัวไม่เอาหางไม่เอาอ๋อโอเค
อืมไม่เอาไม่เอาค่ะ เพราะว่าสั่งเขาไว้นะคะสั่งไว้แล้วให้เขาทำให้ อ่าคุณตั๊กก็จะหั่นนี่ก่อนนะคะ หั่นมาละหั่นหัว หั่นหางอันนี้หัวมันนะคะอันนี้หางมันอ่า มะระอ่อนมากค่ะ น่าทาน
ชอลิ้วเฮียงฮะลิดมีดสั้นคุณตั๊ก
อ่านี่แหละมีดปราบเซียนหรือเปล่า คุณตั๊กชอบมาก
แม่ครัวแม่ครัวฉายาชอลิ้วเฮียงแม่ครัวมีดสั้น
ใครอะ อ่าอย่ามาว่านะมีดอันนี้มันทำให้เรา ทานทุกวันเลยนะ จะบอกให้ อ่าคุณตั๊กก็จะเอาไส้ มะระออกนะคะ ตอนนี้ต้องทานอะไรที่มันเป็นสมุนไพรเยอะๆหน่อยค่ะ เราจะได้ ปลอดโรค
มีหน้ามีหน้าครูตั๊กเลยเสริมนี่ใช่ไหม
อ่าหอม
เสริม
ใช่
เห็นเห็นคุณเคยพูดถึงหอมแดงอ่ะ
หอมแดง
นี่เกร็ดสูตรสูตรในช่วงนี้เขามีสูตรอะไรยังไงนะ
หอมแดงเห็นอ่า อ่าสูตรอะไรใครที่เป็นโควิดเขาบอกว่าเอาหอมแดงจิ้มเกลือแล้วก็เคี้ยวนะคะ
อืม
มันก็จะหอมแดงมันขับไล่นะคะ
ยังไม่เป็นทำได้ไหม
อ่าได้กินป้องกันได้ค่ะแล้วก็ทานทานอาหารนี่แหละค่ะ
สดสดนะ
อ่าสดๆเลยค่ะเคี้ยวเลยเคี้ยวกับเกลือนะคะจิ้มเกลือ
เคี้ยวเลย อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวเราทำกับข้าวเราก็ใส่เยอะๆหน่อย
ใส่เยอะๆใส่กระเทียม
งั้นเดี๋ยวใส่ให้เยอะกว่าเดิมหน่อยนะ
ใบมะกงมะกรูดนะคะใส่ไป
อืมเนี่ยเนี่ยหอมแดงเนี่ยก็เขาเล่ากันนะฮะ เห็นมีคน
แต่ก็บอกค่ะบอกอ่าบอกคนที่เป็นเขาก็บอกว่าดีขึ้นทานแล้วดีขึ้นนะคะ
คุยว่าหายเหรอ คือป้องกันนะเห็นเขาพูดว่ามันไปอยู่ในคอเรา
ป้องกันไว้ก่อน ใช่อย่าให้มันลงปอดก็แล้วกัน
อืม
กินแล้วก็อ่า
กี่วันนะมันไปแอบอยู่ในคอเราเราก็กินกินพวกนี้ก่อน
อืมสี่ห้าวันเราก็ กิน สมุนไพรก็ตอนคลอดเขาก็ยังมีเลยค่ะตอนคลอดเขาก็ยังมีอะไรล่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่ทอดนะคะ
เข้ากระโจมเหรอ
แบบเข้ากระโจมคุณตั๊กค่ะ
อ๋อ
คุณตั๊กเข้ากระโจมตั้งเจ็ดวันนะเขาบอกว่าเข้าได้จะดีมากเลย
ที่ว่าอยู่ไฟเข้ากระโจมอะไรเนี้ย
อยู่ไฟใช่ อยู่ไฟ จ้างจ้างไอ้คนมาทำนะคะ เจ็ดวัน
มันกระโจมก็คือเราได้สูดเอากลิ่น
ได้สูตรกลิ่นสมุนไพรลงไปนะคะแล้วก็จะมีน้ำนมเยอะแยะ พี่โดทานนมแม่ยันเกือบสองขวบนะคะ อ่าคุณตั๊กก็ ล้างเรียบร้อยนะคะถึงจะเอามาหั่นนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยค่ะ อ่าคุณตั๊กก็จะหั่นนะคะหั่นมะระ หั่นแกงแล้วแต่ชอบค่ะหั่นแบบ
อืม
ไม่ต้องเล็กมากนะคะแกงเอาใหญ่หน่อย
จะได้ไม่เละ
ไม่ไม่ไม่เหมือนกับที่ผัดนะคะจะหั่นใหญ่หน่อยค่ะ นะคะ มีดคมนะจะบอกให้
โอเค
อ่าคุณตั๊กก็จะแช่มะระในน้ำเกลือก่อนนะคะค่อยจับไปลวกนะคะ อ่าใส่เกลือแล้วค่ะ
อืมหั่นแช่หั่นแช่เลยนะ
หั่นแช่หั่นแช่ไว้เลยค่ะ นะคะ เพื่อที่จะให้มะระเราสดอยู่นะคะเวลาแกงนะคะ
มันจะช่วยขมน้อยไหม
อืม ก็ช่วยขมน้อยแล้วก็ทำให้มะระสดและกรอบนะคะ
อืม
อ่าคุณตั๊กก็จะใส่เกลือนะคะ หนึ่งช้อนชา
นี่ต้มน้ำไว้
อืมอ่าที่ต้มน้ำไว้นะคะเพื่อที่ไปลวกมะระนะคะ อันนี้คุณตั๊กแช่น้ำเกลือไว้นะคะเนี่ย อ่าคุณตั๊กก็จะลวกนะคะ มะระงามมากเลย แล้วก็ไปน็อคน้ำเย็นนะคะ คุณตั๊กก็เอาน้ำแข็งนะคะใส่ไว้นะคะให้มันเย็น แล้วไปน็อคน้ำเย็นนะคะ นี่ค่ะ
สีสวยเลยด้วย
เขียวอยู่อะ
โดนเกลือ
น็อคน้ำเย็นนะคะ แล้วก็เอาไว้แกงค่ะ นะคะแค่นี้แหละ
อืม
แช่น้ำเย็นไว้ตั๊กก็จะโขลกกระเทียมกับหอมแดงนะคะกับพริกแกง
เสร็จ
คั่วลงด้วยไปด้วยกันนะคะเพื่อที่จะให้มันเข้มข้นมากขึ้นนะคะนะคะ
เพิ่มสมุนไพร
เพิ่มสมุนไพร
โดยเฉพาะหอมแดงตอนนี้
นี่ตั๊ก เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะคุณตั๊กขอผัดพริกแกงนะคะ เอ เอฟ ซี จะไม่ผัดก็ได้แต่คุณตั๊กว่าผัดพริกแกงแล้วมันหอมใส่น้ำมันนิดเดียวพอค่ะ
ผัดให้หอม
ผัดให้หอมค่ะ นี่ค่ะพริกแกงคุณตั๊กก็เพิ่มเครื่อง
ใช่มันหอม
เออหอมแดงแล้วก็กระเทียม
ตักกะแอมเพราะว่า หอมแดง
หอมแดงมันนั่นใส่หน้านะคะ
อืม
หอมแล้ว
ไอระเหยขึ้นมา มันทำให้มันแบบหอมขึ้นนะนะ
ผัดพริกแกงก่อนนะคะ ผัดให้หอมก่อนนะคะค่อยไปผัดกับหัวกะทินะคะ คือตั้งว่าผัดไอ้พริกแกงมันจะ
ใช่
หอมอร่อยนะคะ
หอมกระเทียมอะไรมันก็ได้ออกกลิ่น
อ่า อ่า ผัดเครื่องแกงนะคะผัดไฟปานกลางนะคะ ผัดให้หอมแบบนี้หอมแล้วค่ะเนี่ย
หอม
อืม อ่าพอผัดให้เรียบร้อยหอมเรียบร้อยนะคะคุณตั๊กก็จะเอาหัวกะทิลงไปผัดนะคะ อ่าหัวกะทินะคะ ลงไปผัดเลยหอมๆนี้ค่ะ ยิ่งหอมเลยนะคะ ผัดนะคะผัดให้หอมเลยนะคะหัวกะทินะคะ แล้วแต่เราจะชอบแตกมันมากมันน้อยนะคะก็ดูพอสมควรนะคะ
เอาตามใจชอบ
เอาตามใจชอบนะคะแล้วแต่เราไม่ว่ากัน
บ้านใครชอบแตกมันบ้านใครไม่ชอบแตกมัน
อืม ใช่ คุณตั๊กก็จะปานกลางนะคะแตกมันนิดหน่อย หอมมากเลยพริกแกง
อืมนี่
นี่ค่ะ
เห็นไหม สีสวย
สีสวย
เอาแค่สวยๆ
อ่า
แต่หอม
อ่ะคุณตั๊กก็จะเติมหัวกะทิเพิ่มนิดนึง
เติมไปเรื่อยๆนี่เพราะเราใช้กะทิสดใช่ไหมคุณอืม
อืม ใช่ให้กะทิสดนะคะ
เนี่ยสังเกต เมนู ช่องโดโด้พาเที่ยวนะ อย่างป้าบัวป้าบัวชอบบ่นอะเวลาไปทำคลิปของป้าบัว ป้าบัวร้อยจังหู้ แกนะชอบให้แตกมันแต่บางทีหากะทิสดไม่ได้
คุณตั๊กก็
ผัดแล้วก็ไม่แตก
อืม แตกมันนิดหน่อยพอค่ะ
รอ รอให้แตกมันหน่อยนะ
รอมันแตกมันนิดนึงแล้วก็จะใส่หางค่ะ อ่าคุณตั๊กพอแค่นี้นะคะหัวกะทิไม่แตกมันมาก อืมคุณตั๊กก็จะใส่หางนะคะหางกะทิไป
หาง หางมา
อืม อืม
อืม
เนี่ยเห็นไหมมันจะสวยเห็นไหมล่ะ จะสวย สวยงามเลยนะคะ น้ำไม่ต้องเยอะนะน้ำไอ้แกงมะระเนี่ยน้ำขลุกขลิกนะคะ
ใช่
นี่ค่ะ ตักไม่แตกมันมากพอดีค่ะ
นี่อะไรเนี่ยสี <laughs> สวยมาก
อ่ะคุณตั๊กก็จะปรุงนะคะใส่น้ำตาลมะพร้าวไปค่ะ หนึ่งก้อน แล้วก็น้ำปลานะคะ
เสียงฝนตกนะเพื่อนๆ
อ่าน้ำปลาสองช้อนนะคะ น้ำปลาสองช้อนพอ อ่าตามด้วยเกลือค่ะ เกลือนะคะ เกลือครึ่งช้อนเราทำอาหารเราทำแบบโบราณมันจะอร่อยนะคะ เพราะว่าเกลือเนี่ยทำให้ชูรสไอ รสเข้มข้น
รสชาติมัน
เข้มข้น
เด่น
อ่า
โดดเด่นขึ้น
อ่า
ชูรสชาติให้เด่นขึ้นมา
อ่า ก็ปรุงไปนะคะชอบรสชาติแบบไหนอะไรค่ะ อ่าตอนนี้คุณตั๊กคนแต่ต่อไปพอคุณตั๊กใส่ปลานะคะคุณตั๊กจะไม่คนเลยนะคะ อ่าตอนนี้คุณตั๊กก็จะใส่ปลานะคะ เรียบร้อยปลานะคะของคุณตั๊กล้างสะอาดมาก ปลาดุกนะคะไม่มีหัว
กี่ตัวเนี่ย
ปลาดุกอันนี้สามตัวนะคะ อืม ไม่มีหัวนะไม่มีหางเอามีแต่เนื้อนะคะ
ไม่มีก้าง
ไม่มีก้างไร้ก้างนะคะ เพราะว่านึกถึงพี่โดโด้
ใช่
อืม
แต่ทำอย่างนี้ก็ดีเพราะว่ามันก็จะสะอาดยิ่งขึ้นนะพอมันไม่มีก้างแล้วก็ได้ล้างได้ทำความสะอาดได้มากขึ้น
ครูตั๊กจะไม่คนนะจนกว่าปลาดุกจะสุกนะคะ ปรุงเรียบร้อยแล้ว นะคะ
ไฟเบาๆเหรอ
ไฟเบาๆค่ะ ตอนนี้ครูตั๊กก็จะเร่งไฟขึ้นหน่อยนิดนึง เพื่อที่จะให้
กดให้มันจม
กดให้มันจมหน่อยนะคะ กดให้ปลาจมค่ะ
คือไฟกำลังดีแหละ
อืม
อย่าแรงมาก
อืม
เบาไปเดี๋ยวคาวแรงมากก็แหลก
อ่าตอนนี้ใช้ไฟนะคะ ตอนนี้ครูตั๊กเร่งไฟขึ้น แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นไฟปานกลางนะคะ
อ่า เร่งให้มันเดือด
อ่าเร่งให้มันเดือด
พอเดือดแล้วก็เบา
อ่า แล้วเบา อ่า พอปลาสุกนะคะครูตั๊กก็จะใส่ใบมะกรูดให้มันหอมนะคะ ใส่เยอะหน่อย ใบมะกรูดนะคะ ใส่ให้ ครูตั๊กก็ยังไม่คนปลานะคะ ปลาสุกก่อน อ่า พอปลาสุกนะครูตั๊กก็จะคนแล้วนะ ดูปลา
อ
อ่า เห็นไหมืดูปลานะคะ
ม ขอดูหน่อย
นี่ค่ะ อ่า ปลาสุกแล้วเรียบร้อย เราถึงจะคนนะคะ น่าทานมาก อ่า ครูตั๊กก็จะใส่มะระนะคะ
มะระที่น็อกน้ำเย็นไว้นะฮะ
อืม มะระที่นอกน้ำเย็นไว้ไง
ไหนดูสีสันสิ
เนี่ยเขียวเลยค่ะ
อืม
อืม อ่า ครูตั๊กก็จะใส่มะระนะคะ เพราะว่า ปลาสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ มะระก็ไม่ต้อง นั่นมาก เพราะครูตั๊กก็สุกไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ นี่แหละแกงคั่วมะระใส่ ปลาดุกนะคะ ครูตั๊กก็จะทำเล็กๆนะ แค่ไอ้ทำไมมันได้เยอะจังเลย มะระลูกเบีย
คือซื้อมะระมันก็ต้องซื้อทั้งลูกนะ
อืม ใช่ มันไม่มีลูกเล็กเลยอ่ะ
ลูกเล็กก็ไม่อร่อยก็ต้องลูกประมาณนี้แหละ
อ่า อ่า ครูตั๊กก็จะคนนะคะ แล้วก็อืมจดให้มันจมหน่อย
กดให้มันจม แต่มะระมันสุกแล้วนี่
อ่า มะระมันสุกแล้วค่ะ ไม่ต้องอะไรมาก อืม
เดี๋ยวให้มันเดือดอีกจึ๊กจึ๊ก
ให้มันอีกนิดนึง อ่า แล้วก็จะชิมรสค่ะ
ใช้ได้
แล้วก็เสร็จเรียบร้อย จะใส่พริกชี้ฟ้านะคะ จะชิมรสนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงถึงจะใส่พริกชี้ฟ้านะคะ อ่า ขอชิมหน่อยได้ว่าเป็นยังไง รสชาติได้ที่หรือยังอะไรประมาณนั้นค่ะ อืม รสชาติเข้มข้นมาก บอกเลยว่าอร่อย อ่า
อืม
คุณตาก็จะใส่พริกแดง พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ
แต่งหน้าแต่งหน้า
แต่งหน้าให้สวยค่ะ นะคะ อ่า ให้อาจารย์ชิมว่ารสชาติเป็นยังไง นี่นี่เดี๋ยวจะปนาตักให้เอาช้อนใหม่นะคะเนี่ย ช้อนใหม่ เพราะเราจะทำไว้ทานหลายวันอ่ะ ไง
อืม อาจจะ
อร่อยไหม
น้ำปลานิดแต่น้ำปลาใส่ข้างนอกก็ได้นะ
อ่าน้ำปลา
อืม แต่ว่าแต่ว่าอันนี้แบบจะเกลือหรือน้ำปลาอีกนิดก็ได้ให้มันเด่นขึ้นอีกหน่อย
จะใส่อีกก็ได้ อ่าได้ค่ะ
เพราะเพราะว่าเมื่อกี้คุณใส่มะระลงไปไง
อืม
น้ำมะระมันอาจจะออก เออ
อ่าคุณตั๊กก็ใส่เกลืออีกนิดนึง
เกลือก็ได้เออเพราะว่าถ้าคนชอบเค็มกว่านี้ก็ไปเอาน้ำปลาข้างนอก อืมโอเค
หวานแล้วนะเรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่าคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะแกง
อืม อื อ
คั่วมะระปลาดุกของคุณตั๊กค่ะเอฟ
ใช
ซี
่
ง่ายๆนะคะ สบายๆ
ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟ
ตักเสิร์ฟนะคะ
ขายถ้วยเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบบาทนะคะแกง
ขายแพงเด้อ
คุณตั๊กจะเปิดร้านอาหารแกงคั่วมะระนะคะเนี่ย
ของดีเหรอเลยขายแพง
ของดี ใช่เพราะว่ามันอร่อยค่ะ
อืม จะจะขายสู้เชฟทองได้ไหมถุงสามห้าบาทของคุณตั๊กห้าสิบ
ของคุณตั๊กห้าสิบต้อง เอฟซี
ไฮโซเหรอ
ไฮโซหน่อยคุณตั๊กเลือกไอ้วัสดุในการทำเนี่ย ดีนะคะ ก็
วัตถุดิบ
วัตถุดิบค่ะ
วัตถุวัสดุเดี๋ยวกินไปฟันหัก
วัตถุดิบในการทำอาหารน่ะค่อนข้างดีล้างสะอาดสะอ้านนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ
จะขายแพงได้ไงชูรสก็ไม่ใส่
ใช่เอา
จะเอา
ก็เพราะไอ้แม่อ่าเอฟซีชอบนะ
ลูกค้าขาดทุนเนี่ยไม่ได้ขายชูรส
เอฟ ซี ชอบ
<laughs> โอเคเอาตักเดี๋ยวปลาดุกเละ
อ่าปิดเลยค่ะ
นะครับพูดเล่นฮะไม่ขายหรอก ขี้เกียจต้องไปล้างจานช่วย อืม
ค่ะมะระนะคะ มะระของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วน่าทานมากนะคะแกง
กินขนมจีนก็ได้เนี่ย
ได้จ้ะแล้วโดจะชอบเพราะว่าอะไรป่ะ
แต่ไม่มีมันมื้อเย็นแล้วไม่อยากกินไม่อยากไปซื้อมันจะเป็นขนมจีนเก่าเนาะ
อืม อืม เอ่อจะทานกับส้มตำด้วยนะคุณตั๊กมีส้มตำด้วยค่ะ
มันบ่เข้ากันเด้อ
บ่เข้าก็จะกินเพราะว่าอาหาร
ข้าวเหนียวก็ไม่มี
อาหารมื้อเย็นก็
ส้มตำเข้าได้ทุกอย่างในโลกใช่ไหมสำหรับครูตั๊กเนี่ย
ใช่ แน่นอนค่ะ
โอเค ส้มตำกินกับทุกอย่างในโลกได้หมด
ในโลก เพราะว่าปลอดโควิดด้วยนะจ๊ะ
เออเขาว่า
อืมเขาว่านะคะ
สมุนไพรเนาะ
สมุนไพรค่ะ โอ้โหมันช่างอร่อยอย่างนี้นะ อ่าแกงคั่วมะระไอปลาดุกนะคะคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปทานด้วยกันค่ะเดี๋ยวคุณตั๊กก็จะทำส้มตำต่อนะคะ ว่ารสชาติ นัวแซ่บเนี่ยค่ะอันนี้ก็แซ่บนะคะเนี่ย ปลาดุกนะคะแกงคั่วมะระนะคะโอเคค่ะ
อ่าพี่โดสวัสดีครับ เอฟ ซีก่อน
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้พี่โดกินอะไรเนี่ยเนี่ยมันมันในจานนี้
ผัดมาม่าหมูสับใส่ไข่
อะไรนะ
ผัดมาม่าหมูสับใส่ไข่
ผัดมาม่า
อืม
หมูสับใส่ไข่ กะเพราเหรอ
กะเพรา
อืม
ขี้เมา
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 ขี้เมาหรือกะเพรา หิวข้าวหรือยัง
แล้ว
อาบน้ำหรือยัง
น้ำแล้ว
อาบแล้วครับ
อาบแล้วครับ
อืม นี่ฮะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวโดโด้เขา อาจจะทานอันนี้ไม่ได้มากแต่เดี๋ยวก็จะให้ลองชิมฮะ
อืม
นี่ แล้ว ระหว่างพี่โดไปกับผมไปอาบน้ำคุณตั๊กก็แอบตำส้มตำ ตำปลาร้าเหรอคุณ ตำปลาร้า ผมแอบซื้อนี่มั้งแต่เมื่อวานฮะแคบหมู มีโอ้แคบหมูมดมดเดินนะมดตายอ่ะ แล้วก็ผักบุ้งมาจากไหนเนี่ยคุณ
มาจากสวนผู้ปกครอง
สวนผู้ปกครอง ปลอดสารพิษฮะ
โอเค
อ่ะมาเดี๋ยวมา ตั้งกล้องรับประทานกันเลยครับมารับประทานด้วยกันครับ
เอฟ ซี มาทานด้วยกันนะคะเอาไปเถอะ
เอาให้พี่โดชิม
เอาไปเถอะกินปลา
โดชิมอันนี้ก่อน
กินปลาเดี๋ยวเรา
มีของชอบแล้ว
อ่า
กินปลากับมะระ
กินปลา
คุณตั๊กคุณตั๊กกินเป็นเหรอตรงนั้น
ไม่รู้แต่ตักได้เองก็เอาตรงนี้แหละ
กินเป็นเหรอตรงนั้นน่ะ
กินได้
คุณตั๊กเอาตักเขาเรียกว่าอะไรนะชิ้นปลามัน
ไม่รู้แต่ตักมา
ครูตั๊กตักชิ้นปลามันไปแล้วเดี๋ยวผมเอาบ้าง นี่นี่นี่ ตรงที่มันเป็นเนื้อแล้วก็มี ติดตรงท้องด้วยโดกินไหมยัง
แล้ว
กินแล้วเหรอเอาอีกไหม
ปลา
อร่อยไหมชอบไหม
นะครับปลาปลาครับ
นั่นชอบชอบ
ระวังกลางด้วย
แต่เอามะระด้วยโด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 แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
แล้ว
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งครับแบ่งครึ่งครับเออระวังกลางคอ
แบ่งครึ่งแล้วกินกับมะระด้วย
อืม
อ่ะพ่ออยากให้โดกินมะระ
เพราะว่า
โดอาช้อนมาด้วย
ช้อนมา
อ่ะช้อนอ่าวางเอาปลา
วาง
อ่ะทำเองทำเอง อ่าเออกินมะระด้วยนั่นแหละอยากให้กินมะระด้วย หาชิ้นปลามันใหม่
เอาไปถึงไหม
ไม่เอาไม่เอานั่นแหละมันมีหลายชิ้น
ไม่ใช่เดี๋ยว ก็ไม่รู้
เธอไม่กินเหรอเธอไม่ชอบเหรอ
ไม่เอา
ตกลงไม่ชอบกิน
ตักมาแล้ว
ก็ตักมา
ตักโดนเลย
ครูตั๊กกับผมชอบทะเลาะกันอย่างเงี้ยฮะ บางทีผมโรยโรยลูกโดดไว้ทำเขียวหวานโรยลูกโดดไว้ครูครูตั๊กช้อนไปแล้วก็ ไม่ยอมกินผมก็จะโมโหว่า ผมตักไม่เจอแต่ว่าครูตั๊กช้อนไปแล้วไม่ไม่กินลูกโดด หรือน้ำลายเอื้อก เนี่ยเนี่ย อืม แสดงว่าซื้อปลาตัวใหญ่มาใช่ไหม อืม มะระมีรส ของมะระนิดๆซึ่งผมชอบฮะ ถ้ากินมะระนี่แล้วแบบไม่มีรสชาติอะไรเลย โดโดติดใจโดหันมามอง
ปลา
เมื่อสังเกตอาการอาการนี้โดจะกินอะไร
ปลา
ปลาอันนี้ปลานี่นี่ชิ้นปลามันอีกแล้วเนี่ยอืม
เดี๋ยวแม่ตักให้
โดโดได้ชิ้นปลามันอีกแล้ว
เดี๋ยวแม่ตักให้ถ้วยนึงไหม
นะครับ
เอานี้แหละกินด้วยกันนี่แหละ มีมีวันก่อนคลิปออกไปเพื่อนๆบอกว่าอาหารเช้าหรือว่าเก้าอี้ดนตรี นี่เพื่อนๆดูชิ้นปลามัน ยังไม่หมดนะฮะยังอยู่ในหม้ออีก เพื่อนๆบอกว่ากินข้าวหรือเล่นเก้าอี้ดนตรีเพราะวันนั้นมื้อนั้นมันเป็น อาหารเบรคฟาสต์นะมันมีอุปกรณ์หลายอย่าง
อืม อ่า
ลุกขึ้นลุกลงฮะ ดีนะบ้านเราไม่กว้าง ถ้าบ้านกว้างสงสัยเดินกัน ได้ออกกำลังกายเต็มที่เลย
ส้มตำอร่อยมากแซ่บมากค่ะส้มตำเพราะว่าน้ำเอามะละกอไปแช่น้ำแข็งนะคะ กรอบ
ตำอะไรอันนี้เรียกว่าตำ
ตำปลาร้าค่ะ
ตำปลาร้าปูอะไรไม่มีเนาะ
อืม
เพราะว่า
กล้ากินนะคะ ปลาร้าสุกแล้ว ก็ผักเผือกเราล้างอย่างดี
ผักงามมากเลยอ่ะ กินสนิทใจใช่ไหม ของผักบุ้งบ้านไม่ใช่ซื้อตลาด ก็อัปเดตข่าวสารนะครับเพื่อนๆครับ ไม่รู้ จริงไม่จริงนะเห็นเขาบอกคุณ บ้านเราไม่ได้เลี้ยงแมวนะแต่ว่า วันนี้เปิดไปเปิดมาเห็นเขาส่งข้อความกันอะ หลายที่บอกว่า สัตว์ บางทีมันก็นำพาเอา เชื้อโรคมาได้นะแมวอะเชื้อโรคที่ระบาดอยู่ปัจจุบันเนี่ยเพราะแมวมันไปทั่วใช่ไหม แมวมันบางทีมันไปหลังคาบ้านเดินเดินผ่านบ้านนู้นบ้านนี้ไต่ไปหน้าต่างบ้านคนนู้นคนนี้ซึ่งอาจจะไปเป็นบ้านของผู้ติดเชื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันซอกแซกมากกว่าสุนัขอ่ะ ก็เพื่อนๆก็ระวังจุดนี้ด้วยนะครับมาอัปเดตข่าวสารกัน นะฮะ บ้านเราไม่ได้เลี้ยงแมวแต่ว่าเนี่ยเลยต้องบอกว่าคุณต้องล้างหน้าบ้านบ่อยๆนะบางทีมันมีแมวจรจัดเดิน
อืม
เดินเดินมาหน้าบ้าน อืม อร่อย ชิมส้มตำครูตั๊กซะหน่อย
ไม่คิดว่าจะเสียใจ
อืม รู้สึกว่าสมุนไพรนะ ตอนนี้คุณก็อ่านอ่านเข้ามาฮะ ก็อัปเดตกันเพื่อนๆครับ เมื่อตอนต้นคลิปก็พูดไปแล้วครูตั๊กบอกว่าเขาแนะนำให้หอมแดงจิ้มเกลือแล้วเคี้ยวเลย ว่าล้างคอนะ ล้างคอ อืม อร่อย
ก็เอาผักบุ้งใส่ด้วยนะ ผักบุ้ง
เสียดายอ่ะ มะนาวมัน มันมะนาวเปลือกมันไม่สดเท่าไหร่ ธรรมดาผมจะเคี้ยวเปลือกมะนาวชอบ
มะนาวมาหลายวันแล้ว
อืม หลายวัน
ก็เก็บไว้
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ซื้ออะไรมาก็ต้องเก็บเอาไว้ครับ ก็อืม
เดี๋ยวครับอ่ะ
อืม อืม ปลากินมาละ
ปลามาได้ไปเก่งๆละเลยนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว ก็นำเสนอเมนูที่ทำได้อยู่กับบ้านนะ เพราะว่าเราไปทานอาหารข้างนอกไม่ได้ แล้วก็ครูตั๊กผมไม่ได้เป็นการว่าเป็นการสาธิตการทำอาหารนะ ช่องเราไม่ได้เป็นการบอกสูตรอาหาร แต่เป็นการว่าบ้านเราทำแบบนั้นแบบนี้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะ
อ่ะครูตั๊กก็จะบอกนะในแกงคั่วมะระใส่ปลาดุกนะคะ ก็เป็นเมนูของครูตั๊กที่ทำทานที่บ้านค่ะ เอฟ ซี ท่านใดไปถูกใจเมนูครูตั๊กก็สามารถทำได้นะคะครูตั๊กไม่ได้ก็ทำตามเนี่ยเข้าใจที่เราทำนะคะเพราะเราทำทานมานาน
ดูผู้ใหญ่มามั่ง
ค่ะ เราก็
ได้รับสอนจากคนนู้นคนนี้
ใช่ค่ะไม่ได้ไปดูไหนนะคะไม่ดูอะไรเราก็ทำของเราเองนะคะแต่ถ้าไปโดนใจหรือ เอฟ ซี คนไหนนะคะที่ติดใจนะคะสามารถทำตามครูตั๊กได้นะคะทำง่ายๆนะคะค่ะครูตั๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เมนูครูตั๊กด้วยนะคะ เอฟ ซี แล้วครูตั๊กจะทานเผื่อนะคะอร่อยนะคะอ่านะคะค่ะกดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้อะไรลูก
ก็
โดโด้พาอะไร
ฝึกโดโด้ชวนมั่ง
อ่าโดโด้พาเที่ยวนะคะ
ฝากกดอะไรโต๊ะฝากกดไลค์
ฝากกดอะไร
กดแชร์
กดแชร์ก็ได้
อ่ามองกล้อง
อ่า อ่า
เดี๋ยว
มองกล้อง
อ่าวางช้อนก่อนฝากอะไรครับวางช้อน
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
เดี๋ยวพาพาเที่ยวโดโด้หน่อยครับ
อ่าโอเค
ครับ
ครับ
ครับขอบพระคุณครับเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบายพี่โดบ๊ายบายบ๊ายบายกัน
คุณตักปลามากินอีกแล้วพี่โดทำไม
บาย
พี่โดอร่อยไหมครับ
เอานะเอาปลาอีกไหม
ครับ
เอาพ่อตักบ้างไป
ใช้ใช้เขาแล้วก็ต้องไปเอง